น้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาไป เอาลูกนกนะครับที่แม่เขาเนี่ยฟักออกมาแล้วก็แม่เขาเนี่ยเลี้ยงดูได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะอายุประมาณ 20 วันเกือบๆ 1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาลูกเขาแล้วก็เราจะเอามาป้อนเองนะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เชื่องนะครับ วันนี้พี่จะพาไปล้วงรังนกแก้วสายพันธุ์กรีนชิคกันนะครับ ไปกันเลย น้องๆครับนี่นะครับก็เป็นรังนกที่มันอยู่ข้างบน เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับลูกมันแล้วก็เอาไปป้อนกันนะครับ มาตามมา มาครับ ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า ทุกคนครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกนกที่อยู่ในรังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปป้อนกันนะครับ นี่ปีกเริ่มขึ้นแล้ว ไซส์นี้กำลังสวยเลยป้อนเนี่ย